มาไปอันนั้นก่อนไฮเปอร์ลิงก์ก่อน ชิงเสวยก็เล่นว่ะไม่ผิดจริงๆเพื่อนคนนี้ อ่ะอ่ะ เดี๋ยววับไปหาชิงเสวยก่อน
まだやることが残っていたのか。
鬼だのなんだの。
โอเค มาชิงเช่
今の大木様には
ในเมื่อฉันไม่ได้เล่นหมากจก
私に構ってる時間なんてないはず。
งั้นพวกเรามาคุยอะไรกันหน่อยไหม แต่ยกเว้นเรื่องงานนะ งั้นมาเล่น ประลองไฮเปอร์ลิงก์กันเถอะ ขาดคนเหรองั้นฉันก็ต้องร่วมวงด้วยอยู่แล้ว แจกหมากเลยไม่ใช่สิ ไปเลยเจ้า Ether Spirit อืม ก็เป็น เอาไอตัวแดง กับไอตัวฟ้าไป ใช่ปะต้องเอาตัวแดงกับตัวฟ้าไป ไหนลองดูแบบนี้ดิ อันเนี้ยต้องอันนี้อยู่แล้ว เบียดเลือดแปดพันแล้วอ่ะเรียกไม่อยากโหด อ่า เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสถูกโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างมาก โอ้โหไม่ยังโหด ไอ้ที่โหดกว่านี้มีไหมเนี่ย อัพอัพไปเถอะ ทีนี้ส่วนใหญ่จริงๆน่าจะอัพถึงเลเวลหกได้แล้วมั้ง มา ไหนลองดูซิจะไหวไหม เฮ้ยมันมีตัวนี้ด้วยเหรอมันมี automaton ตัวนี้ให้เล่นด้วย ไม่เป็นไรเรามีเราไม่มีกิลลี่กับไอตัวดาบเนาะ เดี๋ยวหิวเลือดก่อนเลย อ๋อมันกินเลือดเพื่อนร่วมทีม สองหมื่น อีกทีนึง เฮ้ ถ้าผมชาร์จเกินปะ ผมชาร์จทีเดียวพอแล้วนี่หว่า ผมชาร์จทำไมซ้ำอีกรอบนึง โอเคไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน อีเนี่ย มา อีเนี่ย พันเก้าดูอันติอันติเท่าไหร่ สองหมื่น ยังโหดนะครับ ไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ยยิตลี่น้ำแข็งโคตรโกง ฉันก็ยังรู้สึกว่าหมากหยกแห่งดวงดาวสนุกกว่าเยอะเลยนี่นายว่ามะถ้าเล่นหมากหยกแค่สองคนได้ มันก็น่าจะคิดกว่าตอนนี้เยอะเลยเนาะ แล้วน้อง แล้วน้องขโมยไอ้ก้อนนั้นมานะ นี่ไง ไอ้ที่น้องพูดอะว่าอยู่นี่อืม อันนี้ไง เปปปี้น้องห้องห้อง มาประลองไฮเปอร์ลิงก์กันเถอะ ถึงว่า ถึงจะว่าอย่างก็เถอะแต่เปปปี้จะเล่นแนวรบ อีเทอเรียมเป็นจริงๆเหรอ เปปปี้คาบเหรียญ อีเทอร์คอยสีทอง วิบวับเหรียญหนึ่งขึ้นพร้อมกับตั้งท่าพร้อมรับคำท้าดวล อ้าเปปปี้ไม่กล้าตีเปปปี้ เอาไปดูถูกแล้วเพราะต้องเอาไอ้เฮียนี้ให้ลง ทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยวขอจัดหน่อยกันเผื่อมันจะดูดเลือดอีสองตัวนี้ คนใดคนหนึ่ง อ่ะมา อีเนี่ยปาดเข้าไปหนึ่งที อืมฮิว ไม่ต้องตีแยกไปไม่ได้ใช้ อืมเอาไป อีเนี่ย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  แรงมาก แต่เดี๋ยวปล่อยลองปล่อยวิจะไหวป่าวะ อืมกินแรงมาก อืม มาเร่งมา ไอ้เหี้ยตายวะเนี่ย อืมเหี้ยตาย ตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป๊ปปี้โคตรเถื่อนเลยสัตว์ มาเป๊ปปี้มา ไอ้เหี้ยแพ้หมา ก็ ก็กูเล่นโปเกมอนแพ้หมา
โลน่า
โปเกมอนแพ้หมาไอ้ เอยอีกตัวเลยดิ หมอเหรอ เอาเอาอะไรดีวะ ไม่ได้กินรีบไปไม่เป็นไร มาลองดูเซตนี้ดิ เนี่ยไอ้เชี่ยตัวหลักที่มันเป็นปัญหา ไม่ใช่พวกนี้เว้ย ตายเลย ตายเลย ไอ้ที่ยิงทีกินลี่ตาย มึงเปปปี้เปปปี้ตัวอะไรกันแน่ลูก ไม่ได้ใส่แล้วก็ใส่ไว้ดิ อันนี้ไม่เหมาะกับตานี้ไอเนี้ยไอเนี้ยไม่เหมาะ ที่ที่ถูกแล้ว อ่ะเอาตัวใส่โล่ไป ตัวเร่ง turn ก็ไม่เหมาะมันต้องเป็นตัวเร่ง damage แล้วก็อันนี้อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ได้อยู่ แต่สองคนนี้ต้อง up level เดี๋ยวจิตลี่ใส่กลับเข้าไปกัน อืม อันนี้ได้รับ turn เพิ่มหนึ่ง turn เลย อ่า เมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะลดพลังงานที่ใช้ทำให้ตายลง มา ผมว่ารอบนี้จะผ่าน มันหาเป็นตัวระเบิดอะตัวละสองพันที่ตัวของตาย อันนี้ดีกว่า โดดเลย นะ อะไรดีไอ้ที่นี่จบเล็งหัวไว้เดี๋ยวใส่โล่ไว้ก่อน อู้โคตรแรง อืมมันมาแล้ว ไอ้สัญลักษณ์มันยังอยู่เอาไว้ดีก่อน มาอัพอัพให้บอสก่อนเออเบิร์ระเบิดอีกทีระเบิดอีกที เออเยี่ยม รอบนี้แหละมึงไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ อืม มา นี่เนี่ย ระเบิดมาเลยระเบิดมาระเบิดเอาที่มึงพอใจขอให้กูรอดไปได้คนหนึ่งกูก็ชนะแล้ว อีเนี่ย เข้ามาเลย <laughs> ชนะ ไอ้เหี้ยมันต้องเอาไปโถมตัวหนึ่งหุ่งหุ่งว่ะ หลังจบการต่อสู้อันดูเดือดเปปปี้ก็แสดงสีหน้าเสียดายออกมา สมแล้วที่เป็นเกมที่ฮิตทั่วทั้งจักรวาลหมายังเล่นเป็น สีแดง สีเอ่อแมตช์กระชับมิตรเดี๋ยว เซมโปก็เล่นเป็นเหรอไอ้ชิบไปเจนนั่นละขอเจนหน้าเซมโปหน่อยดิ ไปอยู่ไหนนั่นนะมึง เซมโปไปอยู่นั่นนั่นอ๋อเซมโปอยู่ อันนั้นเดี๋ยวเฉยผมนึกว่าแม่งไปอยู่ไอ้ดาวหลงฟู นึกว่าไปอยู่โหลชาโหลฟูเซนชูโหลฟูเออ โอเค เออ แหมซีโร่ไม่ใช่เหรอ นายก็เล่นแนวรบเอเธอเรียมเหมือนกันเหรอ อยากประลองฝีมือกับเซมโป คนดีคนเดิมหน่อยไหมล่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะสู้กับนายแบบแฟร์ๆแน่นอน มาประลองกันฮี่ใจตรงกันเลย คนอื่นชอบคิดว่าฉันจะโกง โดยไม่กล้ามาสู้ด้วย น่าเสียดายจริงๆ เลยนะเซมโปคนนี้ ออกจะซื่อสัตย์สุจริต ถ้าชนะนายก็ ช่วยเป็นพยานด้วยนะว่า ฉันเป็นผู้เล่น ที่เล่นแบบแฟร์ๆน่ะ มาไอ้เหี้ยตัวมึงก็ไม่แฟร์แล้วไอ้ เอา เอาสีฟ้าไปไหม เอาสีฟ้าอีกตัวไป ที่ฟ้ามันน้อยอะมึง ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์มันใช้ใช้การไม่ได้หุ่นยนต์ เอาสีม่วงเหรอ อ่ะละเอียดอัพหมา เอาไปเก็บไอ้พวกนี้ก่อน ไม่ได้ดิ ต้องเป็นสีฟ้าหมาสีม่วง อ่ะพวกแมนดีไหมเนี่ย หวังว่าถ้าเล่นหมดจริงๆมันจะอัพได้ทุกตัวนะ ว่าผมเหลือใครยังไม่ได้อัพอ่ะเหลือพวกตัว ใหญ่ๆอืม ไม่ได้ต้องอัพอีกกัน ไอ้นี่ยังไม่ได้ใส่แต้ม skill เลย วะ คันไหม ยุงมาจากไหนวะ มา คนมีไอ้นั้นด้วยเขาเรียกอะไรนะไอเนี้ยป้ายไฟด้วย เผา อ๋อไม่ใช่เรานี่หว่าแล้วฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเผาไม่ใช่ฝั่งนี้เผาเว้ย นึกว่าฝั่งเรามันเป็นคนเผาเว้ย นี่เนี่ย นี่ อย่าเข้ามาระเบิดใกล้ๆฉันนะ อืม เรียบร้อย ใช้ได้อยู่ ตีนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืมเฮียไม่ อืม พ่นไฟแบบแรงๆ อย่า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  อ่ะไม่ตาย เก่งตายแล้ว เห็นไหมฉันบอกแล้วไงฉันไม่โกงหรอกฉันเล่นเองกับมือทั้งนั้น มีอะไรผิดปกติไหม ช่างมันดีกว่าก็ได้ถ้าคราวหน้าอยากประชันฝีมือกันเมื่อไหร่เซมโบคนนี้ก็พร้อมเสมอ โบเนียก็เล่นเหรอไอ้เหี้ยกษัตริย์ยังเล่นเลย มามา จัดมาโบเนีย <laughs> ไอ้เหี้ยโบเนียยังเล่นอ่ะ
まだやることが残っていたの。
ราชินีของดาวดวงนี้ยังเล่นนะครับไอ้เหี้ย เพื่อน มาโบเนีย นี่คือเกมที่โลกภายนอกกำลังฮิตกันเหรอมหัศจรรย์จริงๆมาประลอง ไฮเปอร์ลิงก์กันเถอะ แนวรบ อิเทเลียมเกมนี้ทำให้ฉันได้รู้จักถึงพลังของความบันเทิง แล้วล่ะถ้าเล่นจนเชี่ยวชาญก็น่าจะทำให้เข้าใจยุคสมัยนี้มากขึ้นสินะ เพราะฉะนั้น ขอฉันดูทักษะเกมจากผู้มาเยือนหน่อยสิซิโร่ อ่าใช้สีฟ้า กับสีม่วงเป็นหลักดีกว่า อืม มีตัวขวานกับตัวปืน อ่าใช้ขวานกับปืนเป็นโล่กันจะ จริงๆเอาไอ้นี่มาอัพไล่ล็อกเอาก็ได้นะไอ้บอส แต่บอสมันแรงไม่พออันนี้ดีกว่าเอาฮิวไปเลยสองตัว นอนน็อต ฮะ เกิดอะไรขึ้นวะ ระเบิดพลัง เผาพวกมัน ยังไงมันก็ไม่ตายสิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะลืมนะเว้ย ว่าไอเนี่ยมันมีคือชีพแล้วก็มี skill สำหรับอันนั้นอยู่ เห็นไหม <laughs> เห็นไหมไอ้เหี้ยเลือดมันเป็นศูนย์แต่มันคือชีพแต่มันฮิวเพื่อนได้ไอ้เหี้ยโคตรโกง มีตัวไหนทำได้บ้างไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลือดหนึ่งก็ฮิวคนอื่นได้ไอ้สัส มา โอเคยังไม่เสียยังไม่เสียไป ลาก่อยครับ โอเคดูเหมือนว่า ไม่ว่าจะมีผู้พิทักษ์สูงสุดหรือว่าผู้เล่นฉันก็ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะสิเลยสินะ โอเค ต้องข้ามไปเล่นอื่นต่อเนาะ